ข่าวดีเราชนะได้รับเงินเยียวยาอีก 1,000 บาท รอบ 2 เงินเข้าพรุ่งนี้ สวัสดีครับ สมพร Channel S1 ครับ มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคผ่านโครงการเราชนะสิทธิ์ใกล้ถึงกำหนดจ่ายเงินเยียวยารอบใหม่แล้ว ในเดือนพฤษภานี้ โดยเงินเราชนะในรอบใหม่นี้จะได้รับคนละ 2,000 บาท แบ่งโอน 2 รอบ รอบละ 1,000 บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ จะโอนเข้าให้โดยอัตโนมัติ ผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับเงินโอนเข้าเป๋าตังก่อน โดยได้รับเงินทุกวันพฤหัสโอนครั้งแรกวันพฤหัสวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 โอนครั้งที่ 2 วันพฤหัสวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ส่วนผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะเช็คสิทธิ์ที่ใช้เงินผ่านบัตรประชาชน สมาร์ทการ์ด และบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินเยียวยาช้ากว่ากลุ่มแรก 1 วัน คือจะได้รับเงินทุกวันศุกร์ ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าว กดติดตามไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากช่องนะครับ ข่าวจริงนะครับ แอดนำมาแชร์และบอกทุกท่านให้รับทราบสวัสดีครับ